กระแสข่าวที่ร้อนแรงและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ขณะนี้ คือกรณีที่สื่อและชาวเน็ตจำนวนมากในกัมพูชาแสดงความตกใจอย่างรุนแรง หลังมีรายงานว่าไทยสามารถยึดคืนปราสาทตาควายได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างแรงสั่นสะเทือนในเชิงสัญลักษณ์ด้านดินแดนและประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังจุดชนวนอารมณ์ความรู้สึกและความขัดแย้งทางความคิดในหมู่ประชาชนทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในฝั่งกัมพูชาที่คอมเมนต์จำนวนมากเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ความโกรธและการโจมตีผู้นำของตนเองอย่างรุนแรง หลายเสียงกล่าวโทษตรงไปที่ฮุนเซนว่าหลอกประชาชนปลุกกระแสชาตินิยมแต่สุดท้ายกลับพ่ายแพ้ยับเยินจนทำให้ประเทศต้องเสียหน้าในสายตาชาวโลก บรรยากาศในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาหลังข่าวนี้แพร่ออกมา เต็มไปด้วยความสับสนและแตกตื่น คอมเมนต์จำนวนมากสะท้อนความรู้สึก ช็อกของประชาชนที่ไม่เคยคิดว่าไทยจะสามารถกลับมาควบคุมพื้นที่ได้สำเร็จ บางคนระบุว่าก่อนหน้านี้พวกเขาเชื่อมั่นในคำพูดของผู้นำที่ย้ำมาตลอดว่ากัมพูชาจะไม่เสียเปรียบ และไทยไม่มีทางกล้าขยับแต่เมื่อผลลัพธ์ออกมาตรงกันข้าม ความเชื่อมั่นเหล่านั้นก็พังทลายลงในพริบตา เสียงวิจารณ์จึงหันจากการโจมตีฝ่ายตรงข้าม ไปสู่การตั้งคำถามอย่างรุนแรงต่อรัฐบาลของตนเอง หลายคอมเมนต์ใช้ถ้อยคำรุนแรงต่อฮุนเซนโดยกล่าวหาว่าใช้ประเด็นปราสาทและข้อพิพาทชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมือง หลอกให้ประชาชนหลงเชื่อเพื่อสร้างภาพความเข้มแข็งและปลุกกระแสชาตินิยม แต่ในความเป็นจริงกลับไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้ บางความเห็นถึงขั้นกล่าวว่าเป็นการพาประเทศไปตาย เพราะการยั่วยุและคำพูดแข็งกร้าวในอดีต กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้สถานการณ์เลวร้ายลง และเมื่อถึงเวลาจริงกลับไม่มีอะไรเป็นไปตามที่พูดไว้ ในอีกมุมหนึ่งชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนแสดงความอับอายและผิดหวัง พวกเขาเขียนว่ารู้สึกเสียหน้าที่ต้องเห็นข่าวการยึดคืนปราสาทของไทยถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก หลายคนบอกว่ารัฐบาลควรออกมาชี้แจงความจริงอย่างตรงไปตรงมา แทนที่จะใช้โฆษณาชวนเชื่อหรือข้อมูลด้านเดียว เพราะยิ่งปิดบังยิ่งทำให้ประชาชนหมดศรัทธาความไม่พอใจเหล่านี้สะท้อนรอยร้าวระหว่างผู้นำกับประชาชน ที่สะสมมาเป็นเวลานานและถูกกระตุ้นให้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์นี้ ในฝั่งของไทยกระแสความเห็นส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความรู้สึกกว่าศักดิ์ศรีของชาติได้รับการทวงคืน หลายคนมองว่าการยึดคืนปราสาทตาควายไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความแน่วแน่และการดำเนินการอย่างเป็นระบบของรัฐไทย ความคิดเห็นจำนวนมากชื่นชมการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมองว่านี่คือบทเรียนสำคัญว่าการเจรจา การใช้กฎหมายระหว่างประเทศและการยืนหยัดในจุดยืนสามารถให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเกินจำเป็น อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายคนเตือนว่ากระแสความสะใจหรือการเยาะเย้ยอีกฝ่าย อาจยิ่งซ้ำเติมความตึงเครียดในภูมิภาค เพราะในโลกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เรื่องดินแดนและประวัติศาสตร์เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน การแสดงออกที่รุนแรงในโลกออนไลน์อาจถูกนำไปขยายผลจนกลายเป็นแรงกดดันทางการเมืองในระดับรัฐต่อรัฐได้ ขณะที่ในกัมพูชาเองคอมเมนต์ที่ด่าทอผู้นำอย่างรุนแรง ก็สะท้อนความไม่มั่นคงภายในที่อาจนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาบางส่วนเริ่มตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเคยเรียนมา มีการพูดถึงการบิดเบือนข้อมูลและการนำประวัติศาสตร์มาใช้เป็นเครื่องมือสร้างความเกลียดชัง หลายคนยอมรับว่าพวกเขาไม่เคยได้รับข้อมูลจากหลายด้าน และเหตุการณ์นี้ทำให้เริ่มสงสัยว่าความจริงอาจไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกเล่ามาเพียงด้านเดียว การตั้งคำถามเช่นนี้ถือเป็นสัญญาณสำคัญขององค์การตื่นรู้ในสังคม แม้จะเกิดขึ้นท่ามกลางความโกรธและความผิดหวังก็ตาม ขณะเดียวกันคอมเมนต์ที่โจมตีฮุนเซนก็สะท้อนความเหนื่อยล้าของประชาชนต่อการเมืองแบบเดิมๆหลายคนกล่าวว่าพวกเขาเบื่อหน่ายกับการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอารมณ์ ถูกปลุกให้เกลียดประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งที่ปัญหาปากท้องและคุณภาพชีวิตภายในประเทศยังไม่ได้รับการแก้ไข เมื่อเหตุการณ์ยึดคืนปราสาทเกิดขึ้นจริง ความโกรธจึงระเบิดออกมาในรูปแบบของคำด่าทอผู้นำ มากกว่าการโทษฝ่ายตรงข้าม ในเชิงภาพลักษณ์ระดับภูมิภาคเหตุการณ์นี้ทำให้ไทยถูกจับตามองในฐานะประเทศที่สามารถยืนหยัดในข้อพิพาทได้อย่างมีชั้นเชิง ขณะที่กัมพูชาต้องเผชิญกับคำถามจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ ว่าการบริหารจัดการปัญหาชายแดนที่ผ่านมา มีความรอบคอบเพียงใดนักวิชาการบางคนมองว่านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยน ที่ทำให้กัมพูชาต้องทบทวนท่าทีและวิธีการสื่อสารกับประชาชนของตนเองใหม่ หากยังคงใช้วาทกรรมแข็งกร้าวแต่ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์จริงได้ ความเชื่อมั่นก็จะยิ่งลดลงเรื่อยๆ ในโลกออนไลน์ภาพของคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยถ้อยคำรุนแรง ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วกลายเป็นไวรัลในหลายแพลตฟอร์ม ผู้คนจากประเทศอื่นๆ ในอาเซียนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น บางส่วนแสดงความเป็นกลางบางส่วนวิพากษ์การเมืองภายในของกัมพูชา และบางส่วนเตือนให้ทุกฝ่ายใช้สติ เพราะความขัดแย้งในภูมิภาคย่อมส่งผลต่อทุกประเทศ ไม่ใช่แค่คู่กรณีโดยตรง ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวการยึดคืนปราสาทเท่านั้น แต่เป็นกระจกสะท้อนปัญหาที่ลึกกว่านั้น ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นต่อผู้นำ การใช้ประวัติศาสตร์และชาตินิยมเป็นเครื่องมือทางการเมือง และพลังของโซเชียลมีเดียที่สามารถขยายอารมณ์ของผู้คนให้รุนแรงขึ้นในเวลาอันสั้น คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่ด่าทอฮุน เซนอย่างดุเดือดอาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความไม่พอใจที่สะสมมานาน และการยึดคืนปราสาทตาควายก็เป็นชนวนที่ทำให้ทุกอย่างปะทุขึ้นพร้อมกัน สำหรับอนาคตสิ่งที่หลายฝ่ายจับตามองคือท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาว่าจะรับมือกับกระแสความไม่พอใจนี้อย่างไร จะเลือกใช้การปราบปรามปิดกั้นข้อมูล หรือจะหันมาเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้รับรู้ข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน ขณะที่ไทยเองก็ต้องเดินเกมอย่างระมัดระวัง รักษาผลประโยชน์ของชาติควบคู่ไปกับการรักษาความสัมพันธ์ในภูมิภาค เพราะสุดท้ายแล้วประเทศเพื่อนบ้านย่อมต้องอยู่ร่วมกันต่อไป เหตุการณ์ครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญว่า ความจริงความโปร่งใสและการสื่อสารอย่างมีความรับผิดชอบ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้หากไม่ต้องการให้ความขัดแย้งเล็กๆ ลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต